เดี๋ยวเรามาลอง เวิร์กนี้ดูครับ นิ่งๆเงียบๆเผื่อมีตัวน้อยนะฮะ ไม่มีเลยมั้งตัวนี้ มีสักตัวไหมเช้านี้ ถ้ามีมันน่าไล่แล้วแหละ เรียบร้อย กัดแรงซะด้วย กบยาง Family Fishing อีกแล้ววันนี้ กัดโคตรแรงอ่ะ ตอนแรกมันกัดนะครับ เหมือนไม่โดนนะ แล้วก็ เหมือนกัดวิ่งมากัดอีกนะฮะ เหยื่อยาง Family Fishing นะครับ นี่ไซส์ก็เดิมๆนะครับ โอเคฮะฝากไว้ด้วยครับเหยื่อยาง Family Fishing กับหมายของเล็กๆเหยื่อเล็กๆนะครับ